ข้อคิดหนุนใจ
โดย เจเน็ต ลาเวลลี่ เพราะฉะนั้น ถ้าพระบุตรทรงทำให้พวกท่านเป็นไท ท่านก็เป็นไทจริงๆ ยอห์นบทที่8ข้อ36 ผู้เขียนเล่าว่า บ้านของท่านอยู่ติดกับคริสตจักรที่ท่านอภิบาลอยู่ ช่วงที่อากาศหนาวจัดเกินกว่าที่จะออกไปเดินเล่นข้างนอกได้ ท่านก็จะออกกำลังกายอยู่ในตัวอาคารคริสตจักร และเมื่อ3วันก่อน มีแขกมาร่วมออกกำลังกายกับท่านด้วย ขณะที่ผู้เขียนและคุณเคลวินสามีของท่านกำลังจะเริ่มออกกำลังกาย ท่านก็ได้ยินเสียงกุกกักบนเพดาน ท่านบอกกับสามีว่า คงมีนกขึ้นไปติดอยู่ในช่องระหว่างเพดานกับหลังคาเป็นแน่ ท่านและสามีก็เลยขึ้นไปเอาบันไดสำหรับปีน ซึ่งมีสภาพเก่ามากแล้ว ออกมาจากห้องใต้หลังคา และสามีของท่านก็พาดบันไดขึ้นไปบนกระเบื้องหลังคาตรงจุดที่คิดว่าได้ยินเสียงนก สามีของท่านรื้อเอากระเบื้องหลังคาออก และพยายามดูว่ามีอะไรติดอยู่ระหว่างกระเบื้องหลังคาและเพดานหรือเปล่า แต่ก็ไม่พบว่ามีนกอยู่ตรงนั้น ผู้เขียนและสามีของท่านจึงเลื่อนบันไดไปไปมามาอยู่4ครั้ง และทุกครั้งก็รู้สึกว่าบันไดหนักขึ้นเรื่อยๆ สามีของท่านต้องเอากระเบื้องออก4ครั้ง เพื่อจะช่วยให้นกออกมาได้ ตัวผู้เขียนเองเริ่มเป็นห่วงสามี ไม่รู้ว่าถ้าสามีท่านตกลงมา อาจจะแข้งขาหัก หรือแย่กว่านั้น เพื่อจะช่วยนกตัวเดียวมันคุ้มหรือเปล่า ในที่สุดนกก็บินออกมาได้ และมันบินไปบินมาอยู่ในคริสตจักร พยายามจะหาทางออก ผู้เขียนจึงเปิดประตูหน้าทั้งสองบานทิ้งไว้ แต่นกคงกลัวมากก็เลยหาทางออกไม่เจอ สามีของท่านจึงคิดว่า น่าจะลองเอาตะข่ายที่เอาไว้ทำความสะอาดบ้าน ซึ่งมีด้ามยาวจับนกออกมาแทน เมื่อจับนกได้แล้ว สามีของท่านก็ค่อยๆจับนกด้วยมือของท่าน และปล่อยมันออกไปข้างนอก วันนั้น พอผู้เขียนออกกำลังกายเสร็จ ท่านก็คิดถึงนกที่น่าสงสารตัวนั้น ว่ามันก็เหมือนกับท่าน สารพัดความวุ่นวายที่ท่านได้สร้างไว้ และทุกครั้งที่ท่านพบว่าตัวเองติดบ่วงความบาป หรือการกระทำแบบโง่ๆ ท่านก็จะบินไปบินมาด้วยความกลัว และพยายามหาทางออก แต่ด้วยพระคุณของพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อช่วยให้ท่านรอด พระองค์ไม่เคยดุด่าต่อว่าท่าน แต่พระองค์ค่อยๆปลดปล่อยท่านให้เป็นอิสระ เพื่อจะบินขึ้นได้อีกครั้งด้วยความถ่อมสุภาพและอ่อนโยน ช่างเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่เสียจริง ให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักของพระองค์ ที่ทรงปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระ
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่